สวัสดีค่ะ Boonsom family ค่ะ อู้ได้เวลา แต่การทุเรียนหมอนทอง ที่เราซื้อมาเมื่อวันอาทิตย์แล้วนะคะ กินออกแล้วหอม แต่แซ่บค่ะ รอดูนะคะ ได้ออกมาแล้วค่ะ พูหนึ่ง
ทายยังไงพี่
มาลุ้นกัน แงะออกมาจ้า หูเปลือกบางไหม
บางถ้าไม่บางก็ให้เอาไปคืน
โอ้โห เปลือกบางมาก
ไม่สด
อร่อยนะ หอม
มันกรอบอยู่ แต่ไม่นุ่มในเนี่ย ว้าย
ต้องปาดตูดมันลงอีก โอ้นี่เด้อค่ะ เดี๋ยวหลายอยู่เด้อ